ด้านหลังของผมตอนนี้ครับ มันคือจอ interactive นะครับ ที่เป็นจอยักษ์ เจ็ดสิบห้า นิ้ว แถม touch screen ได้แบบสบายๆ ใครที่แบบว่าอยากจะเล่นเกมจอใหญ่ๆเนี่ยมันก็เล่นได้นะ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการ Android และมีในส่วนของตัว Windows ด้วย เฮ้ย เทพขนาดนี้มันจะเป็นยังไง เราไปดูรีวิวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme ไอ ที ทุกท่านกันด้วยนะครับ ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นจอจากทาง Horion นะครับ ต้องบอกเลยว่าจอตัวนี้เนี่ย ผมมีเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สอง ปีที่แล้วเนี่ย เอาจริงๆ ผมรีวิวจนผมซื้อไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกจริงๆ โอ้โห น่าเสียดายและน่าเจ็บใจมาก ผมเคยซื้อตัวราคาแบบ สองสาม แสนไซส์ แปดสิบหก นิ้ว แต่ด้านหลังของผมตอนนี้นะครับเป็นไซส์ขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้วที่ราคาเนี่ยเป็นมิตรมาก เอาไว้ว่าถูกกว่าที่ผมเคยซื้อหลายแสนนะครับ ถูกแบบโคตรถูกเลย แถมที่สำคัญเลย ภาพคมชัดมากกว่า เร็วกว่า ใช้งานสะดวกกว่า แล้วก็ตัวกล้องด้านบนของเขาเนี่ยมากันแบบ โอ้โห สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวฟังก์ชันสำหรับจอตัวนี้ให้ก่อนเลยละกันนะครับ แน่นอนจอตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพวกคนที่จะเอาไว้ใช้งานในออฟฟิศ เอาไว้ประชุม เอาไว้มอนิเตอร์ หรืออะไรต่างๆที่กดได้สะดวกสบายนะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็จะมีไว้สำหรับแบบเขียนจดนู่นจดนี่ แล้วก็ต้องการมองให้จอมันใหญ่ๆใช่ไหมหรือบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในห้องประชุมเราก็อยากจะประชุมไปด้วยดูจอใหญ่ๆไปด้วยมองให้เห็นหน้าคนอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าตัวจอแบบ interactive ตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกมากนะครับ และที่สำคัญเลยนะ จอตัวนี้เนี่ยเขามีของเล่นหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นรีโมทมันแปลกตรงไหนมันไม่แปลกเลย แต่นี่ครับนี่คือปากกาวิเศษ ปกติเนี่ยเราจะต้องไปเขียนที่หน้าจอแต่ปากกาตัวนี้นะครับ แค่ผมกดค้างไว้ครับปุ๊บมันก็จะมีตัว Account Cursor ขึ้นมาแล้วผมก็ทำเป็น Magic Mouse ได้นะครับ ทุกครั้งที่แบบว่าผมอยากจะกดอยากจะอะไรไปตรงไหนเนี่ยสามารถเข้าได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะจัดประชุม Meet นะครับ ผมกด Meet ครับปุ๊บเฮ้ย ทัชสกรีนก็ได้เป็น Magic Mouse เป็นเมาส์เป็นปากกาสามารถทำได้หมดนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าทีวีตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรครับ คุณเห็นด้านบนตรงนี้ไหมครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตัวไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีไมโครโฟนถึง แปด ตัว แล้วตัวของไมโครโฟนตัวนี้นะครับเขาสามารถรับเสียงได้ไกลถึง สิบสอง เมตรนะครับ แล้วก็มีตัวระบบ เอ ไอ ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ ดังนั้นถ้าสมมติห้องประชุมของคุณเนี่ยยาวสัก แปด เมตร สิบ เมตรเนี่ยไมโครโฟนตัวนี้ใช้งานได้สบายไม่ต้องไปต่อไมโครโฟนเพิ่มเติมแล้วนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ครับเขาจะมีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ที่เขาให้มาเนี่ยความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีระบบซูม auto ด้วยนะครับ auto frame นะครับ แล้วก็ยังสามารถเก็บภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยแปด องศา อันนี้ผมมีของเล่นมาเล่นให้ดูนะครับผมอ่ะอย่างตอนนี้เนี่ยผมกำลังอยากจะประชุมใช่ไหมครับ มีจออยู่ แต่ด้านหลังของผมดูดิมีทั้งตากล้องมีทั้งของอะไรก็ไม่รู้ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเลย ผมก็จัดการให้มันเบลอไปนะครับ หรือผมแบบว่าอยากจะหลอกเพื่อน เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยเรามาเที่ยวอยู่ที่ปารีส มันแบบอะไรนะมีหิมะตกอยู่นะครับก็อยากจะประชุมเล็กน้อยพอแล้วเราอยากจะไปพักผ่อนแล้วนะครับนี่สามารถเปลี่ยนซีนได้ด้วยเป็นไงและความคมชัดของกล้องนะโคตรชัดอ่ะเดี๋ยวผมจะขอปิดให้ดูทั้งหมดนะครับผมหนึ่ง สองปึ๊บอ่ะนี่ครับผมก็จะปิดไว้นะครับจะเห็นไหมด้านหลังของผมเนี้ยผมก็มีจอที่ใช้งานเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้ใช้งานจริงนะครับผมมีจอ Interactive พวกนี้นะครับผมก็จะไว้จดบงจด brief อะไรต่างๆเนี้ยก็สามารถใช้งานได้และกล้องเนี่ยโคตรชัดเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากสำหรับคนที่ต้องการทำออฟฟิศและต้องมีหน้าจอไว้สำหรับการประชุมนะครับจอตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับอ่ะเมื่อกี้แอบเห็นไหมครับมันทำอะไรมันทำฟังก์ชัน Auto Frame ครับผมจะลองย้ายที่นะครับเขาจะสามารถเหมือน crop เพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยผมไปอยู่ตรงไหนไปอยู่บริเวณไหนไปอยู่โซนไหนได้เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับมันจะตามผมไหมเนี่ยครับเห็นนะมันมีการทำซูมทำ auto frame อัตโนมัตินะเพราะว่าผมมามุมจอด้านซ้ายมากๆนะครับแต่เมื่อใดก็ตามทีนะครับที่ผมกลับเข้าไปในบริเวณนะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะมีการปรับ zoom out หรือว่าปรับเฟรมใหม่นะครับอัตโนมัติเลยอ่ะเห็นไหมครับ zoom out ออกมาเรียบร้อยอันนี้คือ auto ทุกอย่างนะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวเครื่องตัวนี้มากันแบบครบทุกอย่างจริงๆและที่สำคัญเลยก็คือจอตัวนี้นะครับ สี่ เค ด้วยความคมชัดเยอะมากแต่มันยังไม่หมดครับสำหรับเจ้าสเปคฟังก์ชันจอตัวนี้ใช้งานสะดวกแล้วก็กดได้อย่างรวดเร็วนะครับเมื่อกี้ผมเข้าตัวฟังก์ชัน Meet ไปใช่ไหมครับและแน่นอนนะครับบางครั้งเราอยากจะใช้งานแบบแชร์หน้าจออุ้ยหาสายจากไหนอุ้ยเอาสายโน้ตบุ๊กอะไรมาโอ้โหมีสายไหมเชื่อมต่อแบบไหนจอตัวนี้เชื่อมต่อแบบไร้สายได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าคุณจะใช้งานเป็นแบบ iOS หรือ Android นะครับนี่ iOS device คุณแชร์จอแบบเหมือน Apple ที วี ได้เลยนะครับ Android device สแกน คิว อาร์ code แชร์ได้หรือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ พี ซี device นะครับสามารถแชร์ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองโดยการใช้งานโทรศัพท์มือถือของผมนะครับอ่ะผมขอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับผมไม่รู้ว่าต้องเซตเซตอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ connect Wi-Fi แค่นั้นก็พอนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าหนึ่งให้ connect Wi-Fi Horion สิบสี่ นะครับผมอ่ะเปิด Wi-Fi ก่อนชวบ เจอหรือเปล่านะอ่ะตอนนี้นะครับผมก็เปิด Wi-Fi มาเรียบร้อยนี่ครับก็จะเจอกับตัว Hotspot นะครับ Horion สิบสี่ กดเข้าไปครับฟ้าบเชื่อมต่อฟูบนะครับรอสักครู่เสร็จเรียบร้อยง่ายๆครับลูดจอลงมาครับแล้วก็เลื่อนมา Share Screen Mirror นะครับ เจอแล้วโอ้โหใช้งานสะดวกไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันแค่ต่อ Wi-Fi ปึ๊บปึ๊บ เป็นไง โคตรลื่นลื่นมากนะครับอันนี้คือแบบฟึบฟึบฟึบเลยนะครับอันนี้ก็คือสามารถแชร์ตัวภาพของโทรศัพท์มือถือเนี่ยขึ้นจอได้เมื่อคุณใช้งานเสร็จนะครับคุณก็หยุดสะท้อนภาพแค่นี้ก็คือจบแล้วนะครับอันนี้คือการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือก็ได้ พี ซี ก็ได้นะครับแล้วบอกเลยนะครับจอตัวนี้เนี่ยมันยังมีฟังก์ชันอีกหลากหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันนะครับนี่กดเข้ามาปั๊บนะครับมีกระดานไวท์บอร์ดได้อันนี้หลายคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ Extreme ไอ ที ครับขีดเขียนโคตรง่ายครับ ฟังก์ชันการลบแค่กำหมัด เฮ้ยใช้ง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ย อันนี้ถือว่าแบบเหมือนไวท์บอร์ดแต่มือไม่เปื้อนนะครับ ก็ผมแนะนำเลยใครที่มีออฟฟิศเนี่ยใช้ไว้บงไวท์บอร์ดปกติมันเก่าไปแล้วนะครับ หรือคุณอยากจะเปลี่ยนหัวปากกานะครับ อันนี้คุณก็มีปากกาได้หลากหลายแบบนะครับนี่หัวเล็กหัวใหญ่ อันนี้ก็เลือกได้หมดนะครับ หรือคุณจะปรับแปลงปรับอะไรต่างๆ อันนี้มันก็จะมีนะครับจดไวท์บอร์ดได้ แต่ความเจ๋งของเขาคืออะไรรู้ไหมครับ บางครั้งคุณอยากจะ search YouTube และอยากจะขีดเขียนสอนเด็กนักเรียนเนี่ยทำได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันนะครับอ่ะกลับมาที่หน้า home นะครับผม โอเค แล้วผมก็จะเข้าไปในส่วนของตัว YouTube แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสอนวิชา YouTube นะครับ ระบบปฏิบัติการมันเป็นแบบ Android นะครับ อ่ะ ลอง search นะครับ ผมจะลอง search คำว่า Extreme ไอ ที อ่ะ ฟับนะครับ ผมเข้ามาคลิปหนึ่งนะครับ ว้าว อยากจะวงให้นักเรียนดูด้วยกันนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะมาทำ ad อะไรยังไงกันดีนะครับ ผมอยากจะเขียนเข้าไปที่หน้านี้นะครับ ผมกดที่รูปปากกาตรงเมื่อกี้นะครับ แล้วผมก็สามารถเขียนได้ เป็นไงเขามีซับด้วยทำให้เราอ่านสะดวกนะครับ และดูยอดวิวของช่องนี้เขาเพราะผู้ติดตามเขาเยอะเขาเลยยอดวิวเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีคำอธิบาย ไงใช้งานสะดวกไหมครับ อันนี้ก็คือคุณสามารถขีดเขียนอยู่หน้าจอใดก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแคปรูปแล้วก็แบบอะไรนะ ไปกับอีกหนึ่งโปรแกรมคุณกดหยุดกดดูอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติอยากจะเล่นต่อกดปิดเรียบร้อย อันนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกสำหรับใครที่แบบว่าต้องการใช้งานเป็นการเรียนการสอนสื่อการเรียนการสอนนะครับ คือมันจะแทบเหมือนกับกระดาษเลยอะแต่ว่ามันเป็นกระดาษที่เล่นวิดีโอได้ แล้วก็อยากจะขีดอยากจะเขียนตอนไหนก็ได้ทั้งหมดนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งทำระบบ Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom เนี้ยคุณใช้ตัว คิว อาร์ Code ให้นักเรียนเข้าคลาสเรียนมาเนี่ย จอตัวนี้ก็ทำได้นะครับ แต่มันมีความเจ๋งมากกว่านั้น อันนี้ผมไปเจอมาในฟังก์ชันของตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งอันนะครับ มันเป็นระบบที่เป็นเครื่องมือ utility โคตรเจ๋ง นี่คือชุดการลงคะแนนนะครับ สมมุติว่าคุณประชุมอยู่ใช่ไหมครับ แล้วคุณบอกว่าตัวแทนทุกๆท่าน โปรดมาช่วยกันลงคะแนน ผมจะเลือกให้เป็นแบบไม่ระบุชื่อ และเป็น choice แบบปรนัยนะครับผมอ่ะมีตัวแทนทั้งหมด สอง ท่านสร้างรหัส คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับ วิธีการเล่นเนี่ยง่ายมาก สแกน คิว อาร์ code เสร็จปุ๊บ ผมกดลิงก์เข้ามา มันจะไปที่ลิงก์ได้เลย มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าเว็บไซต์แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี choice A กับ choice B กดปุ๊บ กดส่งยืนยันปั๊บเรียบร้อยลงคะแนนสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ให้คนในนี้ไปเลย นี่ก็จะมีบอกเลย ผู้บุคคลที่ได้ลงคะแนนมีมาแล้วหนึ่งท่านนะครับ และถ้าอยากรู้นะครับ กดสร้างผลลัพธ์ ก็อันนี้ผมถือว่าดีนะ เพราะว่าบางครั้งมติในที่ประชุมใช่ไหมบางครั้งเนี่ยเราแบบต้องมาเขียนใส่กระดาษเพื่อไม่ให้เห็นต้องหูวุ่นวายอะไรไปหมด หรือจะให้ยกมือผมเห็นด้วยครับ ผมไม่เห็นครับ ผมเห็นด้วยครับ มันก็ดูแบบบางทีเราไม่อยากแสดงตัวตน เออ อันนี้ก็สามารถทำได้ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เลย สามารถใช้การสแกน คิว อาร์ code ได้อันนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือในเครื่องหน้าจอตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้แบบทุกโปรแกรมจริงๆนะ Zoom ก็ใช้งานได้ ผมโหลด Netflix Disney Plus มาเนี่ย อันนี้ก็ดูได้หมดเลยนะครับ บางครั้งที่แบบว่าห้องประชุมเราไม่ได้ใช้งานใช่ไหม เราอยากจะต่อ PlayStation เล่นเกมอะไรต่างๆ ก็เล่นได้ อยากจะดู YouTube Netflix อันนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าทุกแอปที่มีใน Play Store หน้าจอตัวนี้เนี่ยมันสามารถรันได้ มันสามารถดาวน์โหลดได้ คุณอยากได้แอปอะไรเพิ่มเติมที่เป็นเกี่ยวกับการใช้งานการเรียนการสอนทุกอย่างมีมาให้หมดนะครับ แต่ความเจ๋งของจอตัวนี้ยังไม่หมดเท่านี้ครับ มันยังมีความเจ๋งอีกอย่างอื่นอีกคืออะไรรู้ไหมครับ มันสามารถสลับเป็น Windows ได้ด้วย ทำยังไงมาดูกันนะครับ อ่ะ กดกลับมาที่หน้า Home ก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะมีเลือกแหล่งที่มาหรือว่าตัวซอสได้นะครับ กดเข้ามาหนึ่งครั้งปั๊บนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อค่อนข้างเยอะครับ มีพอร์ต วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง สอง มี โอ พี เอส Display Port Type C นะครับผม โอ้โห อ่า Real Type หน้าจอกระจก ยู เอส บี เยอะมาก แต่สิ่งที่เด่นที่สุดคือ โอ พี เอส มันติดอยู่นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ เฮ้ย มีการจอดำเกิดขึ้น มีการสลับบอก โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ มันคืออะไร รอดู นี่ครับ นี่คือเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ในจอตัวนี้มันสามารถซื้อโมดูลนะครับ มาเสียบเข้าไปที่หลังจอได้ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีเหมือนกับตลับที่ขันน็อตล็อกไว้หนึ่งอัน คุณสามารถดึงชักออกเสียบเข้า เพื่อเป็นการติดตั้งตัว Windows หรือว่าถ้าสมมุติคุณมี System โอ เอส ใหม่ๆมาเนี่ย คุณสามารถถอดเปลี่ยนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดจอนะครับ อันเนี้ยแต่ถ้าสมมุติคุณเปิดเครื่องไว้อยู่แล้วเสียบปลั๊กคาไว้ตลอด Windows มันก็จะ run standby เอาไว้ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมไม่ต้องมีคอมวางให้มันเกะกะนะครับ คุณสามารถใช้งานได้แบบเต็มฟังก์ชัน แล้วก็ระบบทัชสกรีนทุกอย่างนะครับ สามารถใช้งานได้ดังเดิมนะครับ อันนี้ก็รองรับทุกรูปแบบ อันนี้มันค่อนข้างสะดวกนะครับ ทีนี้พอผมพูดว่ามันมีช่องด้านหลังเนี่ย พอการเชื่อมต่อของจอตัวนี้มียังไงบ้าง เรามาดูกันครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ด้านบนกล่องตรงนี้ที่มีเสาอยู่เนี่ยจะเป็นเสาสำหรับ Wi-Fi แล้วก็เป็นตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port เราสามารถต่อไปออกจออื่นได้ ช่องเสียบไมโครโฟน หูฟัง พอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ยู เอส บี Type A สองจุดศูนย์ กับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C มีครบหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวระบบของ Windows นะครับ ถัดมาด้านล่างจะมีเสาอากาศอีก สอง อัน ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศสำหรับตัว Android นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี เยอะมาก ยู เอส บี สอง ยู เอส บี สาม ยู เอส บี สาม Type C เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง มี Type B นะครับที่มันไว้รองรับสำหรับการทัชสกรีน สมมุติคุณอยากจะใช้โน้ตบุ๊กให้มันทัชได้ขึ้นจอตัวนี้เสียบตัวนี้ได้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง แล้วก็มี Type B Touch Screen แล้วก็มีตัว Display In นะครับ แล้วก็ Touch Screen ยู เอส บี ก็พูดง่ายๆว่าถ้าคุณอยากจะเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์อื่นๆ ให้มันสามารถกดทัชสกรีนที่ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ เขาก็จะมีตัว ยู เอส บี Type B หนึ่ง อันนะครับ คุณก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยเพื่อที่จะให้มันใช้งานได้แบบเต็มฟังก์ชันเต็มระบบนะครับ อ่ะ อันนี้บอกในส่วนของตัว โอ พี เอส ไปแล้วนะครับ ผมสามารถกดกลับมาก็ได้ ถ้าสมมติเราเปิด Windows เสร็จแล้วอ่ะ กดเข้าอีกหนึ่งครั้งมันจะไม่นานแล้วนะครับ แค่กดปุ๊บ มันก็เป็นการสลับซอสกลับมาพร้อมที่จะใช้งานได้ทันที เห็นนะ เร็วมากนะครับ เร็วมาก อันนี้ผมต้องชมเลยว่าแม่งโคตรเร็วอ่ะ เร็วกว่าอันที่ผมซื้อมาอีกอะผมซื้อมาสองสามแสนน่ะ อย่างช้า ตัวนี้แม่งดีจริง ดีจนแบบ เจ้าของแบรนด์ครับ มีให้ผมอีกสักหนึ่งเครื่องไหมครับ ผมอยากได้สัก เจ็ดสิบห้า แปดสิบหก นิ้ว มา support อะไรในออฟฟิศผม <laughs> ซื้อเองไม่ไหว เราเน้นไถนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ มีอะไรอีกนะครับ อันนี้จะเป็นหน้า home ที่เราต้องการใช้งานใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราสามารถจัดการไฟล์ตั้งค่า Screen Mirror ต่างๆ ได้นะครับ อันนี้แล้วก็เขา built in ตัวซอฟต์แวร์มาให้นะครับ ไม่ว่าจะ test อินเทอร์เน็ตวินิจฉัยการแก้ไขปัญหา แล้วก็จะลองสังเกตดูดีครับ เขาจะมี storage อยู่ภายในนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกด้วยกัน ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยสเปคค่อนข้างดีนะครับ สเปคค่อนข้างดีค่อนข้างฉลาดมาก แล้วก็เขายังมีพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆอีกนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยไม่ได้รองรับในเรื่องของระบบไร้สายนะครับ เขาจะมีโมดูลพวกนี้นะครับที่มันเป็นตัว wireless dongle นะครับ เป็นแบบ Type C แค่เอาไปเสียบกับอุปกรณ์ที่คุณต้องการให้มันแชร์หน้าจอมานะครับ ขอเป็นแบบ Type C ที่มันแชร์หน้าจอมาได้ เสียบตัวอุปกรณ์นี้เข้าไปปั๊บนะครับ มันจะสามารถส่งสัญญาณเพื่อให้จอตัวนี้เนี่ยรองรับได้เลย พูดง่ายๆมันก็คือแท็บเล็ตจอยักษ์นั่นแหละครับ คุณมีแท็บเล็ตที่ทำอะไรได้ จอตัวนี้มันสามารถทำได้เหมือนแท็บเล็ตทุกอย่างนะครับ แล้วถ้าสมมุติคุณบอกว่าไฟล์มันอยู่ในแท็บเล็ต โอ้โห เปิดไม่สะดวกหรอก ไม่ต้องกลัวครับ มีตัวจัดการไฟล์ครับ คุณสามารถโหลดฟงโหลดไฟล์ต่างๆ ย้ายมาได้ หรือว่าจะแชร์อุปกรณ์ก็มีฟังก์ชันการแชร์นะครับ เนี่ยสามารถดูได้หมด วิดีโอ เพลง ภาพ เอกสาร แอปพลิเคชันต่างๆ สามารถโยนเข้ามาได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณต้องการ present พวกไฟล์ Word Excel อะไรต่างๆ เนี่ย จริงๆ เขาจะมีตัวโปรแกรม ดับเบิลยู พี เอส นะครับ ที่มันแทบจะเหมือนกับ Word Excel PowerPoint สามารถดึงไฟล์มาใช้งานร่วมกันได้นะครับ เนี่ย Excel เปิดดูตารางงานนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ ดับเบิลยู พี เอส ก็คือเปิดไฟล์ Excel ได้นะครับผม ใช้งานสะดวกนะครับ ใช้งานสะดวก คุณอยากจะปรับแบบไหน หน้าแรกซอฟต์แวร์ตัวไหน แยกผสานตาราง อันนี้ทำได้หมดเลยสำหรับในส่วนของตัว ดับเบิลยู พี เอส นะครับ อ่ะ ยังไม่หมด ของมันเยอะ ของมันเยอะจริงนะครับ อ่ะ ผมขอกลับมาที่ไวท์บอร์ดก่อน ตัวไวท์บอร์ดตัวนี้เนี่ย นอกจากการใช้งานแบบเขียนเป็นไวท์บอร์ดปกติแล้วนะครับ ถ้าสมมติผมสอนเพื่อนๆเสร็จ อ่ะ วันนี้นะครับ เรามีตึ๊ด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 เสร็จ อ่ะ นักเรียนถ่ายรูปปะ จะได้เก็บเอาไปกลับบ้านกัน แต่อาจารย์อาจารย์เขียนตั้งหลายสไลด์ไม่ใช่เหรอ มันเพิ่มหลายสไลด์ได้นะครับ นี่อีกหนึ่งสไลด์นะครับ อ่ะ นี่อีกหนึ่งสไลด์นะครับ นี่ โอ้โห ผมจะถ่ายรูปไงหมด ถ่ายไปก็ไม่ชัด กล้องมือถือผมกาก ง่ายๆครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ที่มันเป็นอักษร คิว อาร์ code คุณแค่กดปุ่มปั๊บ กำลังสร้างรหัส คิว อาร์ code ครับ แค่คุณสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ ไฟล์ทุกอย่างที่ผมเขียนไปนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรเลย ถามหน่อย ถ้าเป็นไวท์บอร์ดแบบปกติเนี่ย มันทำได้ไหม มันทำไม่ได้นะครับ แต่พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันสะดวกโคตรๆ ใครที่แบบว่าสนใจหน้าจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดใต้ description เอาไว้ให้ ผมพูดตรงๆ ผมมีใช้งานอยู่นะครับสำหรับจอ Interactive แบบนี้ มันทำให้การทำงานของคุณง่ายมากยิ่งขึ้น มันทำให้งานของคุณเนี่ยเสร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ มันเชื่อมต่อได้สะดวก มัน เขียนได้ทันที มันเป็นจอทัชสกรีน แล้วมันมีระบบภายในตัวไม่ต้องมาต่อสาย setup ให้ยุ่งยาก แล้วผมใช้งานมาเนี่ยสองปีกว่าแล้วนะครับ ไม่เจอปัญหาแต่อย่างใดเลย ใครที่แบบว่าอยากได้เนี่ยบอกได้เลยครับ คุ้มแน่นอนสำหรับยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ถือว่ามีชั้นเชิงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การรับประกันเนี่ยเขารับประกันแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ไม่แน่ในอนาคตออฟฟิศผมผมอาจจะต้องสอยตัวนี้มาใช้งานเพิ่มในออฟฟิศอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าชั้น สอง ยังไม่มีใช้เลยทุกวันนี้ใช้อยู่แค่ชั้น หนึ่ง อยากได้อีกสักหนึ่งตัวนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ใหญ่เกิน แต่ใหญ่อีกก็จะดีมาก